กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับข่าวด่วนกับผมยุคลอีซี่ยุคลหากชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงท้ายของรายการก็จะมีสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์ของอีซี่ยุคลนะครับให้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางลิงก์ไลน์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านล่างหรือจะสั่งซื้อเข้าไปใน inbox ของเพจหรือกดเข้ามาคอมเมนต์เข้าว่าสนใจก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับมีข่าวด่วนนะเอามานำเสนอโอ้โหดุเดือดมากคุณผู้ชมครับว่าแล้วมันต้องดุเดือดแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับล่าสุดนะ เอ่อ เด็กเชื่อมจิตถูกทนายอนันต์ชัยกับพวกนะครับ แจ้งความดำเนินคดีสิบเก้ากรรมคุณผู้ชมที่กองบังคับการตำรวจปอทนะฮะสิบเก้ากรรมฟังดีๆนะฮะแต่ผมอธิบายตรงนี้ก่อนคือจริงๆเนี่ยทนายอนันต์ชัยท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วกับขบวนการอเวนเจอร์เนี่ยนะครับคุณต้นอ้อคุณอี้แทนคุณแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็ยั้งมาโดยตลอดนะไม่อยากจะไปดำเนินคดีกับเด็กไม่อยากจะไปแจ้งจับแจ้งความเด็กคนนี้นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจทนายอนันต์ชัยนะเพราะที่ผ่านมาอีกฝั่งหนึ่งจะเอากฎหมายเด็กกฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ยนะครับมาเป็นกันชนนะมาปกป้องตัวเองอยู่เสมอเสมอเสมอเพราะนั้นพอฝั่งนั้นก็อ้างแต่กฎหมายเด็กกฎหมายเด็กนะใครก็ตามแต่ที่ไปทำอะไรต่อเด็กเนี่ยเดี๋ยวจะทำผิดกฎหมายเพราะมันเป็นกฎหมายพิเศษนะเพราะนั้นเนี่ยก็มีความจำเป็นที่ต้องแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาจะเอาเด็กเข้าคุกหรอกครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยบอกว่าเด็กเนี่ยทำผิดได้นะครับแต่ไม่ต้องรับโทษนะแต่เขาว่าไม่ต้องรับโทษเนี่ยมันก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอย่างอื่นต่อไปเพื่อแก้ไขอ่าเอานี้ก่อนนะฮะคือจะได้ชัดเจนว่าไม่ได้มารังแกเด็กอะอะไรประมาณแบบนั้นแต่บางครั้งมันก็ไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือก พูดง่ายๆสิบเก้ากรรม โอ้โหคุณผู้ชมที่ปอทเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะทีมข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับสิบเก้ากรรม แล้วคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ สำนักพุทธเนี่ยแจ้งแค่พรบคอมพิวเตอร์ อันนั้นก็ว่าหนักแล้วนะ อันนั้นก็ว่าหนักแล้วพรบคอมพิวเตอร์สำนักพุทธนะเป็นเจ้าภาพหลัก โดยมติของมหาเถรสมาคม โอ้โหคุณผู้ชมดูนะมมหาเถรสมาคมก็มาสำนักพุทธก็มาอันนั้นว่าไปแต่ที่ดุเดือดวันนี้ก็คือทนายอนันต์ชัย ข้อกล่าวหาที่แจ้งไปเนี่ยนะครับไม่ได้มีเฉพาะพรบคอม ไม่ได้มีเฉพาะการเรียรายมีอะไรรู้ไหมฮะ มียัน เอ่อข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนน่ะ ผมฟังนี่ยังตกใจเลยนะ มีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนฉ้อโกงประชาชนเนี่ยโทษหนักมากนะครับ แล้วก็มีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับฟอกเงิน โอ้โห ลองซีดเลยครับ นะไม่ใช่เล่นๆละครับคุณผู้ชม คือ คือแรงอะ แรงแต่ผมเชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวก็แรง นะเพราะว่าเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ยิ่งมาโดนแจ้งข้อกล่าวหารุนแรงขนาดนี้ คือพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์กฎหมายเรี่ยไรประมวลรัษฎากรเกี่ยวกับการยื่นภาษีอะไรก็ว่าไปเนี่ย แต่พอมาโดนข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนกับฟอกเงิน หนักนะครับเนี่ยติดคุกหัวโตนะครับเนี่ยถ้าผิดจริงนะเพราะไม่ได้แจ้งเฉพาะเด็กแปดขวบสิบเก้ากรรมเท่านั้น พ่อแม่ทนายแอดมินโดนเหมือนกันหมด เป็นพรวนเลยนะครับ เป็นพรวน แล้วท่าทีของทุกหน่วยงานณขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นมหาเถรสมาคมสำนักพุทธ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ ที่เราเห็นอยู่แล้วตามหน้าสื่อ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ตอนนี้มันจะแลนสไลด์หรือเปล่าครับเนี่ย นะมันจะแลนสไลด์หรือเปล่า ต้องตั้งคำถามแบบนี้จะแลนสไลด์หรือเปล่าและที่น่าตกใจเมื่อสักครู่ผมฟังทนายอนันต์ชัยพูดเนี่ย ทนายอนันต์ชัยบอกนะครับว่า แกไปฟังไลฟ์ ตอนหนึ่งของนิรมิตเทวจุติและขบวนการ ทนายบอกว่า เด็กเนี่ยไปพูดว่าจะเอาอีกฝั่งหนึ่งติดคุก คุณผู้ชมครับฟังดูน่าตกใจนะ อีกฝั่งหนึ่งเอาก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเอาติดคุกเพราะว่าข้อกล่าวหาที่แจ้งเนี่ยอัตราโทษมันสูงถึงขั้นติดคุกไง ขบวนการนั้นก็จะบอกว่าเอาอีกฝั่งหนึ่งติดคุก ฟังดูมันก็น่าตกใจโอ้ยใจจะหาย อันนี้คือเอ่อครอบครัวแล้วก็เด็กแปดขวบนะ แต่เขาก็มีสิทธินะเพราะว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาถูกกระทำ เขาก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตนเองจะเอาอีกฝั่งนึงติดคุกเหมือนกันแต่ทนายชัยพูดออกมาแบบนั้นเนี่ยผมก็ใจหายนะ เหรอถ้าอีกฝั่งนึงเป็นเด็กเนี่ยบอกว่าจะเอาอีกฝั่งนึงติดคุกฟังดูมันก็ นะออกมาจากเด็กแปดขวบเนี่ยนะจิตใจจิตใจหรือว่าความคิดความอ่านเป็นอย่างไรเนี่ยคงไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแต่ฟังดูมันน่าตกใจ เอาละคุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจปอท ท่าทีเนี่ยชัดเจนแล้วนะส่วน ทนายชัยเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับจะไปคือวันก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหม แอดมินของเชื่อมจิตเนี่ยเขาไปที่ปอท จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับสื่อที่บอกว่า สามสี่ สื่ออะไรแบบเนี้ยนะ สามสี่ สื่ออะไรต่างๆเนี่ย ทนายชัยก็เลยย้อนสอนก็เลยจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับแอดมิน นะกว่าหกสิบคนปรากฏว่าวันที่แอดมินเชื่อมจิตมาปอทเนี่ยแจ้งความแค่คนเดียวนะครับ มาแจ้งความแล้วก็ไม่ได้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีนะฮะเหมือนกับเป็นการอะไรอ่ะมายื่นหลักฐานซึ่งยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะ ทนายอนันต์ชัยก็เลยตั้งคำถามว่าเหมือนกับอยากมาออกข่าว ให้สื่อกลัว ว่ากำลังจะมีสื่อคนนั้นคนนี้โดนฟ้องนะครับทนายอนันต์ชัยก็เลยเอามาเปิดเผยว่ามีรายการอะไรอ่ะ โหนกระแส มีรายการอะไรอ่ะ เปิดปากกับคุณภาคภูมิ แล้วก็มีรายการเคลียร์ชัดๆพร้อมกับแขกรับเชิญนะพร้อมกับแขกรับเชิญ แต่ทนายชัยบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่า ยังไม่ได้เป็นลักษณะของการแจ้งความเลยนะครับเป็นลักษณะของการรวบรวมหลักฐาน หลักฐานยังไม่ครบเลยเหมือนมาออกข่าวเหมือนมาออกสื่อใช้พื้นที่เพื่อเหมือนกับขู่หรือเปล่าไม่แน่ใจทำให้สื่อกลัวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าหลายท่านคงไม่กลัวหรอกเพราะระดับรายการใหญ่ๆโหนกระแส ระดับรายการของไทยรัฐของเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะรายการเคลียร์ชัดๆเขาไม่ผมว่าเขาไม่ได้อะไรหรอกนะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปแต่ทีนี้ไฮไลท์สำคัญเนี่ยนะไฮไลท์สำคัญเนี่ย วันนี้แหละหนักคุณผู้ชม โคตรหนักเลยอะ แต่เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เด็กก็ไปขึ้นศาลที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ฟ้องทนายอนันต์ชัยกับคุณต้นอ้อและพวกนะที่ไปละเมิดเด็ก ใช้กฎหมายเด็กนี่แหละทนายอนันต์ชัยบอกเอะอะไรก็ใช้กฎหมายเด็กกฎหมายเด็กเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีความจำเป็นที่ต้อง แจ้งความดำเนินคดีกับเด็กเชื่อมจิตสิบเก้ากรัมหนักเต็มคาราเบลเลยนะครับเนี่ย เต็มคาราเบลเลย โอ้โหแล้วเดี๋ยว คุณผู้ชมคิดว่าตำรวจปอทเนี่ยเขาจะออกหมายเรียกไหม ทนายบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่รู้ล่ะจะเป็นหมายเรียกหรือว่าหมายจับเนี่ยเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหนึ่งรู้เรื่อง หนักนะครับเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับข้อหามันรุนแรงอะนะ ข้อหามันรุนแรงเหลือเกิน ตอนนี้ กิจวัตรประจำวันของเด็กเชื่อมจิตนอกเหนือจากจะไปโรงเรียนอยู่กับพ่อกับแม่แล้วเนี่ยนะครับต้องไปโรงพัก ต้องไปศาลนะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ จะถูกจะผิดไม่รู้อะแต่สุดท้ายเด็กแปดขวบก็ต้อง วนวนเวียนเวียนอยู่กับ ศาลสำนักงานอัยการ โรงพักนะซึ่งจะต้องไปเห็นบรรดาผู้ต้องหานะ ต้องต้องไปเห็นบรรดาจำเลยในคดีต่างๆ ซึ่งอาจจะต้องไปเห็นอะไรต่างๆนานาของ คุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันไปโรงพักจะไปเห็นอะไรอ่ะนะไปศาลจะไปเห็นอะไรอ่ะนะครับก็ไปเห็นอะไรที่มันไม่น่าดูทั้งนั้นนะครับนะครับเพราะมันไม่ได้มีแต่ผู้ต้องหาคดีนี้คดีเดียวไงมันมีผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์คดีฆ่าคนตายคดีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด ยิ่งโรงพักเนี่ยนะครับโอ้โหมีไปเจออะไรโอ้โห อธิบายผมเป็นนักข่าวไงผมอยู่มาหมดแล้วเมื่อก่อนน่ะนะครับไปทำข่าวศาลเจออะไรไปทำข่าวตำรวจโรงพักเจออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสถานการณ์ที่ น่าเป็นห่วงแล้วก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากผมเอามารายงานให้กับคุณผู้ชมนะครับกระชับชัดเจนฉับไวนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับหลังจากนี้ใครจะถูกจะผิดไม่รู้อ่ะไปสู้กันที่ศาลแล้วตอนจบกำลังจะใกล้มาถึงหรือไม่รอติดตามกันต่อไปนะครับ